คำพูดอันทรงพลัง ฉันดีพอ ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย 21 วัน ฟังได้ทั้งยามเช้าและก่อนนอน ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันดีพอสำหรับความรักที่ฉันต้องการ ฉันดีพอสำหรับสุขภาพดีที่ฉันต้องการ ฉันดีพอกับยอดขายมหาศาลที่ฉันต้องการ ฉันดีพอสำหรับเงินก้อนใหญ่จำนวนมหาศาล ฉันดีพอสำหรับดีลธุรกิจใหม่ๆ ฉันดีพอสำหรับระดับความสำเร็จที่มากขึ้น ฉันดีพอที่จะได้รับคำชื่นชม การยอมรับและมีชื่อเสียง ฉันดีพอที่จะมีลูกค้าที่ดี มีกำลังจ่ายเข้ามาสู่ธุรกิจ ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันดีพอสำหรับความรักที่ฉันต้องการ ฉันดีพอสำหรับสุขภาพดีที่ฉันต้องการ ฉันดีพอกับยอดขายมหาศาลที่ฉันต้องการ ฉันดีพอสำหรับเงินก้อนใหญ่จำนวนมหาศาล ฉันดีพอสำหรับดีลธุรกิจใหม่ๆ ฉันดีพอสำหรับระดับความสำเร็จที่มากขึ้น ฉันดีพอที่จะได้รับคำชื่นชม การยอมรับและมีชื่อเสียง ฉันดีพอที่จะมีลูกค้าที่ดี มีกำลังจ่ายเข้ามาสู่ธุรกิจ ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันดีพอสำหรับความรักที่ฉันต้องการ ฉันดีพอสำหรับสุขภาพดีที่ฉันต้องการ ฉันดีพอกับยอดขายมหาศาลที่ฉันต้องการ ฉันดีพอสำหรับเงินก้อนใหญ่จำนวนมหาศาล ฉันดีพอสำหรับดีลธุรกิจใหม่ๆ ฉันดีพอสำหรับระดับความสำเร็จที่มากขึ้น ฉันดีพอที่จะได้รับคำชื่นชม การยอมรับและมีชื่อเสียง ฉันดีพอที่จะมีลูกค้าที่ดี มีกำลังจ่ายเข้ามาสู่ธุรกิจ ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันดีพอสำหรับความรักที่ฉันต้องการ ฉันดีพอสำหรับสุขภาพดีที่ฉันต้องการ ฉันดีพอกับยอดขายมหาศาลที่ฉันต้องการ ฉันดีพอสำหรับเงินก้อนใหญ่จำนวนมหาศาล ฉันดีพอสำหรับดีลธุรกิจใหม่ๆ ฉันดีพอสำหรับระดับความสำเร็จที่มากขึ้น ฉันดีพอที่จะได้รับคำชื่นชม การยอมรับและมีชื่อเสียง ฉันดีพอที่จะมีลูกค้าที่ดี มีกำลังจ่ายเข้ามาสู่ธุรกิจ ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการอย่างคู่ควรที่สุด สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว ข่าวดีเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่งจริงๆ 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 ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันดีพอสำหรับความรักที่ฉันต้องการ ฉันดีพอสำหรับสุขภาพดีที่ฉันต้องการ ฉันดีพอกับยอดขายมหาศาลที่ฉันต้องการ ฉันดีพอสำหรับเงินก้อนใหญ่จำนวนมหาศาล ฉันดีพอสำหรับดีลธุรกิจใหม่ๆ ฉันดีพอสำหรับระดับความสำเร็จที่มากขึ้น ฉันดีพอที่จะได้รับคำชื่นชม การยอมรับและมีชื่อเสียง ฉันดีพอที่จะมีลูกค้าที่ดี มีกำลังจ่ายเข้ามาสู่ธุรกิจ ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการอย่างคู่ควรที่สุด สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว ข่าวดีเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่งจริงๆ ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันดีพอสำหรับความรักที่ฉันต้องการ ฉันดีพอสำหรับสุขภาพดีที่ฉันต้องการ ฉันดีพอกับยอดขายมหาศาลที่ฉันต้องการ ฉันดีพอสำหรับเงินก้อนใหญ่จำนวนมหาศาล ฉันดีพอสำหรับดีลธุรกิจใหม่ๆ ฉันดีพอสำหรับระดับความสำเร็จที่มากขึ้น ฉันดีพอที่จะได้รับคำชื่นชม การยอมรับและมีชื่อเสียง ฉันดีพอที่จะมีลูกค้าที่ดี มีกำลังจ่ายเข้ามาสู่ธุรกิจ ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการอย่างคู่ควรที่สุด สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว ข่าวดีเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่งจริงๆ ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันดีพอสำหรับความรักที่ฉันต้องการ ฉันดีพอสำหรับสุขภาพดีที่ฉันต้องการ ฉันดีพอกับยอดขายมหาศาลที่ฉันต้องการ ฉันดีพอสำหรับเงินก้อนใหญ่จำนวนมหาศาล ฉันดีพอสำหรับดีลธุรกิจใหม่ๆ ฉันดีพอสำหรับระดับความสำเร็จที่มากขึ้น ฉันดีพอที่จะได้รับคำชื่นชม การยอมรับและมีชื่อเสียง ฉันดีพอที่จะมีลูกค้าที่ดี มีกำลังจ่ายเข้ามาสู่ธุรกิจ ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการอย่างคู่ควรที่สุด สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว ข่าวดีเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่งจริงๆ ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการอย่างคู่ควรที่สุด สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว ข่าวดีเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่งจริงๆ ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการอย่างคู่ควรที่สุด สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว ข่าวดีเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่งจริงๆ ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการอย่างคู่ควรที่สุด สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว ข่าวดีเข้ามาแล้ว เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่งจริงๆ